สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคลนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเอาวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ใน อี พี ที่สองลังที่สองกันนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมก็เป็นลังที่สองแล้ว นะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่อัปเดตวันที่นะครับ ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองนะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับรุ่นประวัติศาสตร์ตำรวจสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เสาห้าพิธีพุทธาภิเษก วัดโสธรวรารามนะครับวรวิหารนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มีพิธี อันยิ่งใหญ่เลยนะครับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนั่นเองนะครับอ่ะก็ แสดงความยินดีนะครับสำหรับท่านที่มียอดด้วยนะครับนี่บอกแล้วนะครับผมต้องติดตามกดติดตามกดไลค์เยอะๆนะครับสำหรับช่องอ้ายพาเพลินท่านจะได้ไม่พลาดนะตอนนี้หลายๆท่านนะครับสอบถามกันมาเยอะมากนะครับ เออ ต้องบอกเลยว่าห้าลังของผมนั้นหมดเกลี้ยงเลยนะครับแต่ลังที่สี่นะครับผมจะไม่ได้ ทำลงในช่องผมนะครับแต่จะ ลงในช่องทีมงานผมอีกช่องหนึ่งนะ ท่านฉะนั้นนะฉะนั้นก็คือ จะมี อี พี ลังที่หนึ่งลังที่สองลังที่สามแล้วก็ลังที่ห้าเลยนะครับส่วนลังที่สี่นี่ผมให้ทางทีมงานเขาเอาไปคะนะครับ เอาไปคะ ใครที่จองลังสี่ไว้นะครับเดี๋ยวผมไปรับพระหลังที่เขาคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางทีมงานผมคะเรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะไป รับ มาแพ็คส่งให้สำหรับท่านที่สั่งจองไว้นะครับมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเรามาเริ่ม แกะ คะเนื้อกันเลยนะครับหลายๆท่านนะตอนนี้ก็ อยากจะลุ้นกันเต็มทีแล้วนะครับจัดให้ครับผม มาวันนี้เรามาอยู่ในลังที่สอง อี พี ที่สองนะครับ นี่ คุ้มค่านะต้องบอกเลยว่าคุ้มมากนะสำหรับท่านที่จองทันนะเป็นกล่องกำมะหยี่ตอนนี้ราคาขึ้นเอาขึ้นเอาเลยนะตอนนี้ นะ ตอนนี้ราคาขึ้นเอาขึ้นเอาขยับเอาขยับเอานะอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้เราจะแกะได้อะไรนะครับ อี พี แรกเดือดมากนะครับ เดือดจริงๆนะ บอกแล้วนะครับผมรุ่นเดียวก็เสียวได้นะครับ ยินดีสำหรับท่านที่ ได้ หน้ากากทองคำด้วยนะครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดู อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวมาชม อี พี นี้นะ ว่าจะเดือดขนาดไหนนะครับ มา เริ่มเลยครับ นี่ อี พี ที่แล้วนะครับเนื้อ การันตีนะออกสามเหรียญนะครับ ที่การันตีนะก็คือ เนื้อเอ่อเหรียญหล่อนะครับสิบเหรียญนะครับแล้วก็เนื้อเงินสี่เหรียญ นะ สี่เหรียญนั้นนะครับมีหน้ากากทองคำหนึ่ง นะครับ อ่าแจ้งอีกครั้งนะครับสำหรับลังนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับได้เหรียญโชคดีกันนะฮะ นี่ ได้เหรียญนี้นะครับท่านโชคดีนะครับเตรียม ไปรับ พระบูชาพระกิ่งพระเหรียญอีกสี่เหรียญนะครับ อ่าใครได้ไปนะครับจะอยู่ในลัง เอ่อจะอยู่ใน ในห้าร้อยลังนะครับสร้างทั้งหมดห้าร้อยลังนะครับจะ อยู่ในลังจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ลังด้วยกันนะครับโอ้โหครึ่งของครึ่งเลยนะ ครึ่งของครึ่งเลยนะครับ ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับ อืม ในห้าร้อยลังนะครับจะมีเหรียญโชคดีอยู่ใน สามเอ่อสองร้อยสามสิบสี่ลังอะนะครับ ของผมนะตอนนี้ก็มีคนปิดไปแล้วนะครับผมไป บูชา นอกกลุ่มมานะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ชมนะฮะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะ เดี๋ยวรอเหรียญมาก่อนนะครับผมจะถ่ายคลิปอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยนะครับนี่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมก็จะหยิบแบบสุ่มๆนะครับ โดยการหยิบแปะเลขนะครับผมจะหยิบ สุ่มๆนะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะหยิบสุ่มๆอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า พระนะถูกคะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมก็มาคะใหม่อีกทีหนึ่ง นะ นี่นะครับไปเดี๋ยวเราไปแปะหมายเลขกันนะครับ โอเคครับผมก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับลังที่สองนะครับมา เดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นของพี่ เอฟ ซี ที่จะฝากเลี่ยมนะครับ นี่วันนี้มีกี่ลุ้นเอ่ย วันนี้มีแกะกี่ลุ้นนะครับสำหรับลังนี้นะครับ อ่ะมีแกะสองลุ้นด้วยกัน มีแกะสองลุ้นนะครับเก้าเอ็ด เก้าสองนะครับมาลุยกันครับ ขอให้ได้ขอให้โดนครับนาทีนี้ นะ ขอให้ได้ขอให้โดนนี้เก้าสิบเก้านะ นี้เก้าสิบเก้า เก้าเอ็ด เก้าสองครับผม มา นี่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสองนะครับมาลุ้นกันครับ พี เอฟ ซี ฝากเลี่ยมนะ บูชาสามลุ้นเลี่ยมสองอีกหนึ่งลุ้น เอาไปลุ้นเองนะครับไปลุยครับ หลังนี้หลังที่สองนะครับเก้าสิบเอ็ด มา เปิดมาป๊าบเหรียญอาร์มครับผมถ้าเป็นโลโก้สีขาวๆแบบนี้นะครับเหรียญอาร์มนะครับผม มา นี่เฮ้ย ผมว่า น่าจะใช่อ่ะ ผมว่าน่าจะใช่อ่ะนะ โอ้โหเรียบร้อยครับผมเนื้อบอลชุบทองนะครับ เนื้อบอลชุบทองนะโอ้โห โรงยาม่วงครับ รายการนี้นะครับ ไม่แกะไม่ได้นะครับ ไม่แกะไม่ได้นะรายการนี้ โอ้ยเลือกแม่นน่ะ เลือกอย่างแม่นน่ะ โอ้โหยินดีด้วยครับผม นี่ เรียบร้อยครับเป็นรายการการันตีครับผม แบบนี้จะมีสิบองค์ในลังนะครับ แบบนี้จะมีสิบองค์ในลังนะครับเรียบร้อยครับผมยินดีด้วยนะครับ เปิดมาแรกก็โดนเลยนะครับบอกแล้วนะครับมีแต่สุดๆ มีแต่เนื้อแบบเด็ดๆนะฮะต้องบอกเลยนะไม่ใช่แค่กล่องเด็ดอย่างเดียวนะครับ เหรียญในกล่องก็เด็ดเหมือนกันนะครับทั้งหนึ่งร้อยลุ้นนะ โอ้โหหลายท่านได้ไปบอก สวยงามมากนะครับ จะ มาเอาเพิ่มก็สายเกินไปซะแล้วนะครับอ่ะ แต่ผมติดกำลังติดต่อนะครับอีกเจ้าหนึ่งอยู่นะครับจะมีแบ่งแบบย่อย นะแต่ราคาสูงมากนะครับอ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเผื่อยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ ติดตามไว้นะทุก อี พี เลยนะครับไม่แน่ เอ่อลังที่หกอาจจะมาโชคดีใน อี พี ที่สามก็ได้นะครับ อี พี ที่สามลังที่สามอาจจะประกาศว่าเอ้ยมีลังใหม่แล้วอะไรเงี้ยนะอ่ารับชมกันไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ตอนนี้ราคาขึ้นสูงจริงนะครับราคาแพงจริง นะตอนนี้ ท่านที่ ได้ราคาที่ผมเปิดจองไปอ่ะเท่ากับราคายกลังแล้วตอนนี้ นะครับ โอ้โหสุดนะครับตอนนี้ ปั๊บเข้าให้ครับผมโอ้โหรายการนี้เอาอีกแล้วครับผม อันนี้บอลเงินครับ โอ้โห ทำไมจะโชคดีอะไรขนาดนี้ ทำไมถึงโชคดีขนาดนี้ครับเรียบร้อยครับ นี่โอ้โหชมพูอย่างสวยครับเลขอะไรเอ่ย สองสี่สองครับเลขสองสี่สองหามเงินหามทองครับโอ้โหลงยาชมพูครับผมเรียบร้อยครับผมยินดีด้วยครับ โอเคครับผมที่เหลือก็ ก็ลุ้นหน้ากากทองคำนะครับแล้วก็ลุ้นเนื้อเงินต่อนะครับ แล้วก็ เอ่อหล่อนะครับ เหรียญหล่อ องค์หล่อองค์หล่อแบบนี้นะครับ อีกแปดองค์นะครับอีกแปดองค์ตอนนี้ออกมาแล้วสองนะครับก็ลุ้นอีกแปดองค์แล้วก็รายการ เซอร์ไพรส์อีกนะครับอย่าลืมนะครับว่ามีเหรียญโชคดีนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปอยู่คู่กับเหรียญไหนนะครับก็ เอาไปลุ้นกันนะครับโอเคครับผมก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฝาก อี พี ที่สามด้วยนะครับลังที่สาม นะครับจะ ได้อะไรต่อนะครับลังสามจะเดือดหรือไม่นะครับติดตามชมต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อี พี ที่สอง ลังที่สองก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ